โดเบอร์แมนเป็นพันธุ์สุนัขที่มีความชำนาญในการทำหน้าที่เป็นสุนัขเฝ้าป้องที่มาจากประเทศเยอรมนี พวกเขามีความฉลาดเป็นพิเศษร่างกายที่แข็งแกร่งและความภักดี ทำให้พวกเขาถูกนำมาใช้ในการเป็นสุนัขตำรวจและสุนัขเฝ้าป้องในบ้านบ้าน ลักษณะเด่น โดเบอร์แมนเป็นสุนัขขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ น้ำหนักของเพศผู้อาจอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลกรัม และเพศเมียอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า กิโลกรัม ลักษณะที่โดดเด่นของพวกเขารวมถึงตาที่แหลมคม ร่างกายที่กล้าแข็ง รูปร่างที่เรียบหรูและขนที่สั้นสีขนที่มักพบมากที่สุนัขพันธุ์นี้คือสีดำและสีแทน แต่ก็ยังมีสีน้ำเงินและสีน้ำตาลอ่อนอีกด้วยพวกเขามีสติปัญญาที่สูงและมีความสามารถในการเรียนรู้อย่างยอดเยี่ยม ลักษณะเชิงซื่อสัตย์และเชื่อฟังทำให้การฝึกฝนเป็นเรื่องง่าย ประวัติ ชื่อโดเบอร์แมนมาจากคาร์ล ฟรีดริช หลุยส์ โดเบอร์แมนผู้ที่เลี้ยงพันธุ์นี้ในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ในภูมิภาคทูริงเจียของเยอรมนี เขาเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรและต้องการสร้างพันธุ์ที่เหมาะสมสำหรับการเป็นสุนัขเฝ้าป้องและการทำงาน ดังนั้นเขาได้รับรองว่าเขามีการผสมพันธุ์จากพันธุ์สุนัขที่แตกต่างกันเพื่อสร้างโดเบอร์แมน การดูแล โดเบอร์แมนเป็นสุนัขที่มีความกระฉับกระเฉง จึงต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การให้เดินเดินและกิจกรรมทางกายภาพเป็นสิ่งสำคัญ พวกเขามีนิสัยสังคมสมบูรณ์และสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งกับครอบครัว การสังคมสมรู้สึกสำคัญเพื่อส่งเสริมการปฏิสัมพันธ์กับสุนัขและคนอื่น เนื่องจากความฉลาดที่สูงการฝึกฝนที่กระตุ้นและเกมที่มีการใช้ความคิดสร้างสรรค์สามารถช่วยเปิดโอกาสให้พวกเขาสามารถแสดงความสามารถได้ ในเรื่องของสุขภาพความเหมาะสมในการบำรุงอาหารและตรวจสุขภาพอย่างเป็นประจำเป็นสิ่งสำคัญ ปัญหาสุขภาพที่เกิดจากพันธุกรรมย่อมต้องใส่ใจด้วย โดยสรุป โดเบอร์แมนรวมความสามารถในการป้องกันและความรักของครอบครัวไว้ด้วยกัน ด้วยการฝึกฝนและดูแลอย่างเหมาะสม พวกเขาสามารถเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักในบ้านได้ อย่างไรก็ตามการเข้าใจลักษณะที่กระฉับกระเฉงและความฉลาดที่สูง และการให้การดูแลที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญ